อ่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับผม
อุ้ย
นั่นเด่นนั่นเด่นนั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 ่น
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ที่ดินแห้งแท้
อุ้ยอุ้ย
เอ
อุ้ย้
ยสามงามๆครับผมหลายเติบเด้อครับ
ป้า นี่กระปูที่ได้หน่อย ปูดิเห็นอยู่บ่
นี่ครับ
แปดขาตัวเบ้อเร่อเลย
เอ้ย
ปลาก็มี
เด้อผม
ลาบก็ได้ผักก็แซ่บ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมชมแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
จ้าทางที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกับวันที่ยี่สิบเนาะค่ะตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาลงหอยลงห้องเนาะ
แม่นครับผม
พามาใส่ตุ่ม
เปลี่ยน แนวหาอยู่หากินใหม่ครับผม
จ้า เมื่อวานเฮาขึ้นภูขึ้นเขาก็เฮ็ดก็ได้พ่อได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าออกบ่ทันหลายจ้ะวันนี้ก็เลยพาลงหอยลงห้อง หาใส่หม่งใส่ตุ่มหม่งปลาหรือว่าปูแล้วแต่สิได้สิมาเนาะ
แม่นครับผม
จ้าก็ไปลุ้นไปชมน้ำกันจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิมานบ่สิได้พออยู่พอกินบ่เนาะไปกันเลยจ้า
ไปครับผม มันนี้คือสิพามาใส่ตุ่มปลายคือเก่าครับผม ลงลำห้วยลำหองครับผมมัน หลังแรกใส่เบิ่งครับผมอาหารก็เป็นโครงเก่าโครงไก่คือเก่าเด้อครับผม
โครงเก่าคือไก่บ่
<laughs> โครงเก่าคือไก่ครับผม นี่นะทำเลคือบ่ใส่ตัวนี้คือใส่ตัวนี้
อืม อืมเห็นปลาอยู่
เห็นอยู่บ่ อ่าหลังสองครับผมใส่นี่นี่ก็ได้ หลังสอง
อืมหันกัน หลายใจ
ลงหวยลงห้องครับมื้อนี้ มื้อนี้บรรยากาศแดดครับผมก็เลยลงห้วยอีกเป็นมื้อหนึ่งที่แดดเมื่อวานนี่ก็แดดขึ้นภูอู้ร้อนขนาดครับผม เห็นแล้วครับผมทำเลบ่งใสครับผมลำห้วยลำหองหน่อยครับผม หลังสุดท้ายครับผม บ่ได้ใส่เบิ่งเบิดคู่หลังเด้อครับมื้อนี้มีสิบห้าหลังครับผม
มันมันเด้อมันมันเด้อ ทางไหนมีแต่ห้อยบ่ใส่
นะครับผม หลังจากนี้ก็สิไปนั่งพักหรือสิไปรอเบิ่งเห็ดครับผม เห็ดก็ยังสิมีบ่มีครับผมอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆจะมายามครับผมลุ้นนำกันตอนยามครับผม ขึ้นมารอเบิ่งเห็ดก็บ่มีครับพี่น้อง ก็สิได้ไปพัก หากินข้าวกินน้ำครับผม กินข้าวแล้วก็จังสิได้ยามครับผมประมาณชั่วโมงพู้นแหล้วครับเห็ดบ่มีครับผม หาไม่เห็นเลย บ๊ายบายเลยบ่เห็ด ไปครับผมไปกินข้าวแล้วค่อยยามครับผมนั่งพัก มายามกันครับบัดนี้ หลังแรกที่ใส่ครับผม
ก็มีแท้
หลังจากนั่งพัก แล้วก็ กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็ลงมายามครับผม
ก็มีจีดีแท้ล่ะ
จะได้
นั่งเลยให้มา
นิ่งแห้งบ่
มีแท้
เป็นยังไงเนาะครับ
มีจีดีเลยเด้ ฮะฮะฮะ
บ้านนั่นเองนี่ อ๋อปลากังมีอยู่ตัวนั้น
ยัง
หนึ่งตัวก็ปลาซิว โอ้
ปลาคืออึดแท้
ปลาคือแต่ครับ
เขาใส่ดูบ่อย
สิแม่มันจะเห็นหอยเขาใส่อยู่เนาะ
เขาบ่ได้ใส่แต่คนอื่นเขาใส่ดูกัน
นี่ครับผม
วันนี้กำลังลงมาคือกันเลยจ้ะพี่น้อง
นะครับ
ว้ายสามตัว
เอา เอาเก็บสะสมไปครับผม
เอาไปนำบ่ตุ่ม
ต้ม เก็บ
ไปนำเนาะ
ไปนำ
ไปใส่หอยใหม่เนาะ
ไปใส่หวยใหม่ไว้ข้ามคืนไว้ครับผมบัด หวยนี้บ่คือแล้วครับผม
เบิ่งหลังแรกหรือบ่คือเนาะ
หลังแรกก็บ่คือแล้วครับ เป็นยังไงหลังสอง นิ่งคือกันบ่
เรื่องนี้มันเสียงน้ำไหลเนาะเลยจริง
บ่จริงน้ำนำไหลบ่
ฮะ มีปลาอยู่บ่ มีปลามีปูอยู่บ่แต่ว่าเบิ่ง
นี่บ่
อู้หลังสองแห่งเม็ดแห่
โอ้ยหลังสองแห่งเม็ด
ปล่อยปล่อยปลาตัวน้อยๆ
ปล่อยเพิ่นไว้ซะครับหลังสองนี่ปลาบ่มี มีตัวน้อยๆปล่อยเพิ่นขึ้นสู่ธรรมชาติ
นี่อยู่ ปูบ่แม่น
ครับผม ทางนี้ล่ะ <laughs> ทางนี้เห็นปลาลอยอยู่ครับผม จังได มีบ่ อ๋อมีปลากังอยู่ครับ
มีปลากางไป
พอได้ปนพี่น้องผมมื้อนี้
ลงไป
อืม คือแห่งครับผม ปลากัง
ตัวใหญ่เติบอยู่ปลากะ
ตัวใหญ่เติบอยู่ด้วยครับ
ตัวน้อย
อืม พอได้ปนครับผม คือบ่หลัง
เราก็จะเห็นปลาอยู่ด้วยล่ะ แต่ว่าจะสิมีจักตัว ระวังเด้อตะกล่องเด้อจ้าระวังเด้อจ้าอยู่บนนั้นแหละอย่าเพิ่งมา
อยากพูดไกลๆ <laughs> ก็จะเห็นปลาลอยอยู่ โอ้
ปลากั้ง
ปลากัง
จ้ะ
หนึ่งตัวครับปลาซิว
กับปลาซิว
โอ้
อยู่เลยนะ
ไปผลที่ไปใส่อยู่ฟังผล
บ่ส่งสิพ่อหมกเทบ่บ่ส่งสิแล้วแรงเทหลาย
อืมเหลือหลายหลังอยู่
<laughs> ป่นนี่ก็สิได้ใส่น้ำแบบใสพุ่นเด้ มันป่นปลากัง
นี่เห็นคือเหือนบ่
<laughs> ป่นน้ำใสค่ะวะ
นี่ครับ
ป่นน้ำขุ่นบ่ได้นี่ สามปลากังสามตัวจ้ะ
หลังนี่ มีหยังบ่
มันกินอิ่มแล้วก็เป็นนี้บ่อ่ะ ตอนใส่ก็จะเห็นเพิ่นมากินอยู่
เห็นบ่อีปู
โอ้โหอยู่อยู่
โอ้
เอาอยู่ หนึ่งแต้มกระปู
รบน้ำบ่
ดึงกันลงหวยซะนะ
ไปปูสั่นพะโล้ถือว่าปู โอ้คอน้ำ
ฉีดยาอันหนวดใส่ขาแล้วมาลงน้ำคือเย็นแห้ง เย็นหอกระดูกของไป เขาก็ได้หนึ่งเต็ม
อีปู
ตอนใส่แล้วยางกลับเห็นเพิ่น ดึงยามออกมาอยู่เนาะ
อืม อืม
ก็ มีซ้ำเห็นจ้ะพี่เนาะ
นี่นะครับผม
ปูหนึ่งแต้มจ้า
หลังนี้ใส่แถวหินครับผม เพื่อเพิ่นมีน้องปู เดี๋ยวมีปูนะครับผม นี่บ่
เป็นที่ละอายว่ามันหินอยู่แล้วก็แม่นบ่แม่น <laughs> มันตาบ่ฝาดกับสีแม่นอยู่จ้ะพี่น้อง
ปูบ่
ว่ามันปูนเด้อ
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่งใกล้ๆ อืม
นั่น
ใช่ล่ะปู
นี่ปูน้องปู ปูจับ
คนกินเสยเคาะลงมา
ปูอะจับอยู่โครงไก่เลย แต่ว่า
อืมแต่ว่าปลากังตัวงามเนาะ
โอ้ ปูตัวบ่ใหญ่สงสัยสิได้ปล่อยบ่จักอ้าย
ตัวหน่อยเนาะ
อ่ะปล่อยที่โครงไก่เลย
เอาถุงเอาแยงออกนี่ครับ
นี่ยังเอาใส่ปู
ใส่ปูไว้ด้วยครับผม
ว่าเพิ่นสิไต่เนาะ
ถ้าใส่กระตาเพิ่นไต่ขึ้นได้ครับผมถ้าเป็นกระติกไต่บ่ได้
ปู
อืม
ตัวใหญ่บ่อ้ายวะ เสร็จละ
ตัวใหญ่เนาะ
นะ โอ้ปล่อยไปเนาะ
ปล่อยเพิ่นเถอะ
ไป ปลากับตัวหน่อยก็ปล่อย
อืม นี่ครับผมเอ้า สิได้ป่นแล้วครับปลากังมานี่ คิดเห็นหน่อไม้ส้มห้อยๆเลยครับวันนี้ ปลามื้อนี้ สงสัยสิได้ป่นใส่หน่อไม้ส้ม
มันก็มกบ่
ป่นกับหมู จังใดก็ดีครับผม ตุนค่ากับเขาไปนำครับผมหากินหาอยากไปน้ำหวยน้ำหองตามธรรมชาติครับผม
เห็นปลาในตัวละอายลังนี่อ่ะ
แม่นบ่
เห็นหน่อยดิ
ไปลงไปเบิ่ง หลุนลงกันครับผม ที่แน่ๆเห็นปูเนาะ
แม่นไอเป็ดขากับตัวใหญ่อ่ะ
คนครับผม
อ่ะเห็นอยู่บ่
เห็นไหมครับผม
เป็ดขาตัวเบ้อเร่อเลย
เออ
ปลาก็มีแน่จ้ะ หลังนี่สิคือคือพอถูกหลัง นอน
อืมโอ้ปูตัวใหญ่เลยครับผม
คุณน่ะ ปูตัวเบ้อเร่อจ้ะ
ตัวแดงเลยครับผม นี่
ท้องใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง
มีเอฟซีมันว่าเอาไปหลาบเด้อเพิ่นว่า
<laughs> ลาบก็ได้ผัดก็แซ่บ
แม่นครับผม
ปูอันนี้รสชาติมันดีจ้ะ
โอ้อากาศมันนี่ร้อนเอาแห้งครับ เหมือนสิมีฝน
เห็นไหม
แม่น คิดว่า นะครับ ทองเหลืองเลยครับตัวใหญ่ๆบนทองออกเหลืองเลยครับ
ตัวเมียผมเลยไอ้
มันเลยช่วงนี้กำลังมีเขา
ออกเลยบ่เนาะ เขาไม่บ่
เขาใหม่ ข้าวใหม่ปลามันครับว่าเริ่มแล้วครับผม
เข้า <laughs>
เอ้ยใหญ่ขนาดเลยครับ
ไม่ปลามัน เข้าไม่
พูดอะ
อุ้ยตัวเมียนะ ปูก็มัน
ปูก็มัน เก็บแต้มไปเรื่อยๆครับผมอาจจะบ่ฮือฮาปานใดครับผม
ก็ใส่น้ำกรดบ่เนาะ
เพราะว่า พี่น้องเพิ่นมาใส่ดูคือกันครับนี่นี่
จ้ะ
ไปครับผมรุ่นหลังต่อไปครับผม จังไดหลังนี่เนาะบัดนี้คือมิดๆบัดนี้ หาลุ้นนำกันครับผมของในน้ำอาจจะมองบ่เห็น
เอาใส่ยัดเนาะวางกัน มิดมากเลย มิดอิ่มซิม ฮึ
นั่นดิ
ฮะ
นั่นปลากังตัวหนึ่งครับ
ฮะ คุณกัง
กับปลาซิว
คุณกังสองอ่ะ
สองเนาะ
จ้ะ
อ่าเอาขึ้นมาป่ะ
ว่ามีอีปูเลยเนาะ
โอ้
เบิร์ดคืออีปู
เอารุ่นหลังต่อไปพุ่นละครับผม
มีหยังบ่ละอ้ายคือหกแท้
คือยัง น้ำเฟือดเจ้าของยางหรือมีป่าอยู่บ่ <laughs> เอาดูน้องกันครับผม โอ้มื้อนี้อาจสิบ่
ย่านลมย่านลม
จวดจาดปานใดเด้อครับ มีหยังบ่ โอ้ย
เอาคือสิเปลี่ยนแห่งแท้มีปลาอยู่จักโตสามโต
โอ้ยหลังนี้ถือว่าบ่ถือครับผมมีปลาสองสามตัวปล่อยเพิ่นจะได้กิก ให้ไม่กิกปล่อยครับผม ปูบ่ล่ะ
มันมันอยู่ข้างนอกบ่อะ
ข้างนอกยังได้ทางในเลยน่ะ
ข้างนอก
โอ้เพิ่นกัดที่ข้างนอกบ่
เมื่อกี้ว่าอยู่ข้างนอกตัวหนึ่งอยู่ข้างในตัวหนึ่ง
โอ้สองตัวค่อยๆลงไปได้กิก
จังไหน
ลงไปเลย
โอ้ยไปก็สิได้แต่ตัวข้างในตัวข้างนอกนี่
นี่ครับผม
ก็สิบ่ไหล มันเพิ่นจับแน่นเขาสิได้แต่ตัวข้างนอก
นั่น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 
น่ะผู้ตุ่มก็ฮักพร้อม
อืมบ่ทันเนาะ นั่นเด้อตัวหนึ่งตัวบ่ใหญ่
แล้วตัวข้างในตัวหนึ่ง ตัวข้างนอกออกแล้ว
มาอีกบ่ แล้วเพิ่นมาเทเบิ่ง ปลากังเติมกันไปครับผมมื้อนี้ โอ้เป็นอีกมื้อหนึ่งที่หากินลำบาก
สิประมาณบ่
สิประมาณ ก็ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่เป็นกำลังใจให้ในเด้อครับผม เอื้อยอ้ายคุณพี่ทั้งหลายครับผมเป็นกำลังใจผู้กิ๊กก็มีกิ๊กเลยครับผม หากินอาจสิบ่หมานปานใดครับ
ตุ่มส่งสีเพเพเท่าใดนี่ เอ้ยบ่มีหยังแท้ บ่มีหยังกินเลย
เป็นไง แคนเซิลครับหลังนี้ <laughs> ยกเลิก หากินซ้ำห้อยเก่าเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งแล้วเป็นห้อยเก่าที่เพิ่นใส่เมื่อคืนนี่ครับผม ยามมื้อเช้าพอกิ๊กกิ๊กบ่ฮู้ก็เลยใส่ลองเบิ่ง ก็เลยบ่ค่อยถือครับผม
ตัวหนึ่ง
นี่บ่นี่
จังวะ
อื้อเด้
ตัวหนึ่งบ่
ปูตัวหนึงตกน้ำนี่ นะครับผม ปูหนึ่งตัวโอ
โอ้ย ป้ลาก็มีหนึ่งตัวตัวใหญ่เพิ่น เมื่อหลังกับตัวน้อยก็สิได้ปล่อยจ้ะพี่น้อง ตัวน้อยมากเลย
เอาแต่ปูกับปลาตัวหนึ่ง
ว่าแต่เฮ็ดใหญ่บ่ทันปลาก็ใหญ่บ่ทันบ่พี่น้อง
อ่ะมันก็มีมือหากินหมานบ่หมานล่ะครับผม
เฮ็ดก็ใหญ่บ่ทันโคตรปลาก็ยังใหญ่บ่ทันโคตร
ใส่ไรปูครับ
นี่
นะครับผม ตัวน้อยๆก็เก็บปล่อยไปนำครับผม นี่บ่นี่
ยกเลย ไปยกเบิ้งเลยมันกันสิหัวเออ สามารถแนนทะลุน้ำได้
หลังนี้บ่มีพอโต
ปลาหน่อยหน่อยอู้ยขี้หลายแห้ง
ขี้ลายแห้งมื้อนี้ครับผม
คือสิเบิดแต่หัวปีค่ะปลา
อืมเอาเก็บตุ่มไว้
ปลาก้อนนี้อยู่ได้นี่พอได้ปล่อย
ปล่อยลงไปมีสองสามตัวหน่อยๆนี่ครับผมปล่อยเพิ่น
ทำผัก นี่สมบัติ
จังเนี่ยไปเห็นปูเด้อนั่นน่ะ คือบ่แม่นบ่ตาลาย เอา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 ดี เสื้อรุดเป็น ลอยน้ำนะ ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าร้อนแห้งช่วงนี้ครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นๆๆพิจารณาแม่นตัวนั้น นั่นหนึ่งตัว
ตัวนี้เติบอยู่ ปลาก็มีอยู่
ตกน้ำออกแล้วพี่
ปลาพอได้ตื้มกันหมก โอ้ย
คือหลายพี่น้องมื้อนี้
ว่าเมื่อว่าเมื่อก่อนนี่ ห้องน้อยปลาบ่ปานใดนะ มื้อนี้แห้งคักแฮง ก็มื้อนั้นอีกอะ ว่าเรื่องปลา มื้อนั้นก็คือกว่านี้อยู่แต่ปูหลังนี่ตัวใหญ่แน่อยู่
นี่ครับ
ตัวเมีย
นะลงไปแล้วครับตัวใหญ่ตัวอยู่ครับนี่ เข้าใจป่ะ
เก็บได้
นี่ครับผม เป็นมีดมันย่างดี
ตัวเมีย
<laughs> อืม ยอมรับว่าอึด
ว่าแต่ได้จี้จำดองไว้
<laughs> แม่นแต่ว่าก็รวมๆฟักหลาบ กะได้หลายเติบอยู่เด้อครับ
ได้ไปกินได้เด้อ
ลาบเหนียวๆ
ตามไปกิน
<laughs> นะครับโอ
โอเคเฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่เด้อพี่น้องแต่เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดให้กิน
้ เดี๋ยวสิติดใจได้ใส่ดูพี่น้อง
แม่นบ่
<laughs> พี่มือ
เฮ็ดกับข้าวแซ่บแต่ว่าบ่ค่อยเฮ็ด แต่แต่เมียเฮ็ดให้กินเอาได้สี่ตัวแล้วไป
<laughs> อันนี้จุดหลังสุดท้ายครับผมบาทนี้
โอ้
โอ้ หลังสุดท้ายครับผม
ลอย
ลาลอยไปทางตำบลบ่
ลอย
อ่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับผม
อุ้ยอุ้ย
นั่นเด่นนั่นเด่นนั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 ่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ที่ดินแห้งแท้
อุ้ยอุ้ย
เอ
อุ้ย้
ยสามงามๆครับผมบัด
ปาด
ปลากังต้มน้ำออกนี่พี่
กำลังว่าลอย
เขาเคาะน้ำออก
กำลังว่าลอยหลังสุดท้ายคือคือคือห่วนแท้
นั่นครับผม
สี่ตัวพุ่นนะอ้าย สี่ตัว โอ้คันคือหลังนี่ก็ยังไข่อยู่เด้มีตื่นเต้นอยู่
เนาะ
แสดงว่าหลังสุดท้ายยังแฟนรออยู่
นั่นครับผม
ใส่ได้อยู่
อืม
โอ้ มันจีใส่พิษหมอ
เอาออกครับ ปลากังตัวงามๆครับผม
จ้ะ เอาพอได้ปนในแกงอยู่ดอกไอ้เอ้ย
อ้าวหลายเติบอยู่เด้อครับ
นี่กระปูที่ได้หน่อย ปูได้สี่ตัวขอหรอ เห็นบ่
แม่นครับผม
สี่ตัวตัวที่หาปล่อยเพิ่นจ้ะ ไป พิจารณา
อ่ะมาไม่คิก ไม่คิกโคตรหมาน <laughs> มื้อนี้หมานเบิดบ่
มันมันนี้ประมาณ ตุ่มประมาณมาจากไหน ตุ่มใหม่
คืออยู่เนาะ ตัวใหม่บ่หมานเนาะ
ว่าท่านมานอยู่ในหมู่บ้านกับบ่ปานใดโอ้มาก่อน
โทษตุ่มอยู่บ่ <laughs>
อันนี้ก็แอบ
เอาครับผมมีมือหมานมือบ่หมานแหละครับผม
เอาแอบไม่คิดจะ
การหาอยู่หากินก็เอาแน่นอนบ่ได้ครับผมมีไผมองเห็นว่าสิหมานบ่หมานนะครับผม เอา ยังคิด
ปูคนในจักตัวมันได้น้อยก็มันนั่นอีกเด้ ได้สี่ตัวค่ะพี่น้อง ปลาก็สิได้
สีไก่ตาสีบิง
ปลาก็ได้
มาครับผม
พอปนอยู่เนาะ
แม่นครับผม
พอปนพอแกงถ้าแม่นแกงกับแกงหนึ่งถ้าแม่นปนก็ กินบ่เบิดดอกจ้ะ
แม่นครับผม
มกก็ได้มกอยู่จ้ะปลาซิวได้มกหนึ่งเนาะ
แม่นครับผมป่นใส่หน่อไม้ส้มสีหลายๆหน่อยจักหน่อยกินบ่เบิดครับ <laughs>
<laughs> บ่ต้องใส่แป้งหน่อยบ่
แม่นกินบ่เบิดเลยครับ
<laughs> กันเฮ็ดแซ่บๆดิอ้าย
แต่แซ่บๆบ่เหลือครับผม
ตาเหลือกใส่กันแน่เนาะ คือเฮ็ดแซ่บๆตาเหลือกใส่กันมีคือเฮ็ดน้อยแท้ลูกสิว่าสิได้
นี่ครับผม
จ้า ปู สี่ตัวค่ะ
อ่ะสรุปประมาณพอได้อยู่ได้กินแหละครับผม
ได้กินอยู่เนาะ
ครับผมพอได้กินครับผม
ถ้าบ่อิ่มก็กินน้ำลงหลายๆท่านผู้ชม <laughs> จ้าผลงานคลิปวันนี้เมื่อกี้ผ่าลงหอยลงหองใส่ปูใส่ปลาเนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินจ้าพี่น้องเมื่อกี้ก็พ่อกี้ก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปนึงด้วยจ้า ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กในด้วยจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้า เอาไว้พอกันไม่เมื่อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพี่กัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจครับผมที่ส่งมาให้ครับผม บ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ